ขึ้นชื่อว่าเกาะร้าง มักจะไม่มีใคร อยากเข้าไปเหยียบนัก แต่มันกลับเป็นสถานที่ที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะไป เพื่อการบางอย่าง และมันก็ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนไป เกาะร้างแห่งนี้ตั้งอยู่กลางทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล รายล้อมด้วยเกาะเล็กเกาะใหญ่มากมาย และที่นี่น้อยคนนักที่จะมีคนรู้จัก ทิวสนเจ้าของเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดทางภาคใต้ เขาได้เข้ามาอาศัยอยู่กับคนสนิทอีกสองคน นั่นก็คือบัวผันกับสุบิน สองสามีภรรยาผู้ที่จงรักภักดี ขอติดตามมาดูแลเจ้านายของพวกเขาด้วย เกาะแห่งนี้จึงไม่ร้างจนเกินไปนัก นายหัวทิวสนอยากมาอยู่ที่นี่ เพื่อดับความแค้นในใจที่มีกับอนุชาเพื่อนสนิทของเขา เหตุเพราะอนุชาได้ยึดเหมืองแร่ไปเป็นของตนเอง ทั้งที่เคยเป็นหุ้นส่วนกัน แถมยังเป็นเพื่อนซี้กันอีกด้วย ทิวสนโกรธมาก ได้แต่เก็บความแค้นเอาไว้ในใจ และหนีมาอยู่ที่เกาะร้างเพื่อสงบจิตสงบใจ เพื่อจะทำให้อะไรๆดีขึ้นบ้าง ทั้งนี้เขาก็ไม่อยากทำร้ายเพื่อนตนเอง แม้จะแค้นใจจนอยากจะฉีกเนื้อออกมาเป็นชิ้นๆก็ตาม แต่ก็ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจเท่านั้น ได้มาอยู่ที่สงบเงียบแบบนี้ก็ทำให้เขาลืมความแค้นลงไปได้บ้าง เพราะหันไปทางไหนก็เจอแต่ทะเลและเกาะต่างๆ บัวผันกับสามีก็พลอยสบายใจที่ได้เห็นเจ้านายของพวกเขามีท่าทีสงบลง อนุชา มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าอัญชัน เธอมีอายุเพียง20กว่าๆ และวันนี้เธอก็ได้เดินทางมาท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆที่เกาะแห่งหนึ่ง แต่ระหว่างที่นั่งเรือข้ามฟากเกิดพายุหมุนอย่างรุนแรง ทำให้เรือโดยสารเกิดอับปางลง ผู้โดยสารต่างก็แหวกว่ายเข้าฝั่งเพื่อเอาตัวรอด แต่อัญชันเธอถูกซัดออกไปกลางทะเล และได้มาหมดสติอยู่ที่ชายหาดแห่งนี้ นายหัวคะ นั่น คนหรือเปล่าคะนายหัว นอนอยู่ที่ชายหาดทางโน้นนะคะ บัวผันเอ่ยขึ้น ขณะที่ทั้งสามกำลังขนเสบียงลงจากเรือลำเล็ก ที่เพิ่งไปซื้อมาจากชายฝั่ง ทั้งสามจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆ พบว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่คุ้นหน้าคุ้นตา เอ๊ะ นี่คุณอัญชัน น้องสาวนายหัวอนุชานี่ครับนายหัว สุบินเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นหน้าหญิงสาวชัดๆ แต่ทิวสนไม่พูดอะไร เพราะเขาเองก็รู้จักอัญชันเป็นอย่างดี เขาตรงเข้าไปอุ้มร่างที่เปียกโชก และนำเธอไปที่บ้านพักริมชายหาด เขาวางร่างเล็กลงบนแคร่ไม้ไผ่ และสั่งห้ามบัวผันกับสุบินไปแตะต้องเธอเด็ดขาด แต่ว่าในหัวคะ เธออาจจะปอดบวมได้นะคะนายหัว ให้บัวเปลี่ยนชุดให้เธอเถอะนะคะ บัวผันอ้อนวอน เพราะสงสารเด็กสาว ที่เธอไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แต่เจ้านายจอมเถื่อนของหล่อนไม่ยอม เขาอยากเห็นหญิงสาวทรมานที่สุด เพราะเธอรนหาที่เอง ทั้งที่เขาก็เกือบลืมความแค้นนี้ไปแล้ว แต่พอเห็นหน้าเธอ ไฟแค้นมันก็คุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง บัวผันและสุบินก็ไม่กล้าออกความคิดเห็น ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆ เพราะเจ้านายของเธอเป็นคนดุร้ายมาก หากพูดไม่ถูกใจ เธออาจจะถูกลงโทษได้ คุณอันน่ะตัวร้อนมากเลย ทำยังไงดีอะแก ไปบอกนายหัวดีไหม บัวผันบอกกับสามี เพราะสงสารอัญชัน เธอนอนจับไข้หนาวสั่น ตัวร้อนเป็นไฟ ครั้นจะไปบอกนายหัวก็กลัวจะโดนด่ากลับมา บัวผันจึงตัดสินใจเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอ พร้อมกับเช็ดตัวให้ และนำยาแก้ไข้มาให้เธอได้กิน คืนนั้นทั้งสองแทบไม่ได้นอน เพราะเด็กสาวนอนผวาทั้งคืน ทั้งสองจึงฟุบหลับอยู่ข้างแคร่ยันเช้า โดยไม่รู้ตัว จนเจ้านายเดินมาเห็นเข้า นางบัว ไอ้สุบิน นี่แกสองคนขัดคำสั่งฉันงั้นเหรอฮะ ทิวสนตะคอกเสียงใส่สองผัวเมียที่กำลังหลับไหลอยู่ข้างแคร่ เขาหัวเสียมากที่รู้ว่าคนของเขาขัดคำสั่ง บัวผันกับสุบินสะดุ้งตื่นและตกใจเมื่อเห็นเจ้านายยืนกอดอก จ้องตาเขม็งมาที่พวกตน นายหัวคะ อย่ากดเราสองคนเลยนะคะ เราแค่สงสารเธอนะคะ เห็นเธอไม่สบายมาก ก็เลยหายามาให้เธอทาน แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เธอแค่นั้นเองค่ะนายหัว บัวผันก้มหน้ารับผิด เพราะรู้จักเจ้านายของเธอดี งานนี้เธอและสามีต้องถูกลงโทษแน่ๆ แต่ผิดคาด ทิวสนเดินเข้ามาหา และย่อกายลงตรงหน้าเธอ ก่อนจะเอ่ยช้าๆ อย่างมีเลศใน ฉันไม่ว่าแกหรอกนางบัว ไหน แกลองบอกฉันมาหน่อยสิ ว่าแกอยู่ที่เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง หน้าที่ของบัวน่ะเหรอคะนาย ก็มี ทำอาหารให้นายหัว ซักผ้า ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ตักน้ำจืดจากบ่อมาใส่ตุ่มจ้ะนายหัว ดี ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องทำแล้วนะ เพราะฉันจะให้ผู้หญิงคนนี้ทำแทนแกทุกอย่าง แกช่วยสอนหล่อนด้วยละกัน อะไรนะคะนายหัว บัวว่ามันหนักเกินไปนะคะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ อีกอย่างคุณอันเธอก็ไม่เคยทำงานหนักขนาดนี้นะคะ บัวเกรงว่าเธอจะไม่ไหวนะคะนาย นางบัว นี่แกจะขัดคำสั่งฉันอีกแล้วเหรอ ไม่ค่ะนาย บัวไม่กล้าค่ะ งั้นเดี๋ยวบัว จัดการสอนให้เธอเองนะคะ ดี อ๋อ ช่วยสอนหล่อนนวดด้วยนะ เผื่อฉันเมื่อยล้าขึ้นมา จะได้มีคนนวดให้ ชายหนุ่มชายตามองหญิงสาวที่เธอมีอาการดีขึ้น แต่ยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะโต้ตอบ บัวผันจึงหาข้าวหาน้ำมาให้เธอรับประทาน พร้อมกับยาแก้ไข้อีก2 เม็ด เธอก็ยอมกินแต่โดยดี เพราะอยากหายป่วย จะได้มีแรงหนีไปจากที่นี่ หนีไปจากผู้ชายป่าเถื่อนคนนี้ คนอะไรแค้นพี่ชายกลับมาลงที่น้องสาว ช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย หลังจากที่อัญชันเธอหายดี บัวผันก็สอนงานทุกอย่างให้เธอตามที่นายหัวต้องการ อัญชันไม่เคยทำงานหนัก แต่ก็ต้องทำ เพื่อหวังว่าความแค้นในใจของผู้ชายคนนี้จะลดลงได้บ้าง บัวผันเองก็แอบช่วยอยู่บ่อยๆ เพราะสงสารเธอที่ต้องมาแบกรับความแค้นที่ตนไม่ได้ก่อ คุณอันคะ มาค่ะเดี๋ยวบัวช่วย ตอนนี้นายหัวไม่อยู่ ไม่ต้องกลัวนะคะคุณอัน บัวผันรีบเข้าไปช่วยอัญชันหาบน้ำจืดมาใส่ตุ่มจนเต็ม และช่วยทำอาหารเย็นไว้ให้นายหัว ทำให้เบาแรงอัญชันลงได้เยอะ เธอซาบซึ้งในน้ำใจของบัวผันมาก เขาทำงานทุกอย่างจนเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่เจ้านายจะมาถึง วันนี้อัญชันจึงหายเหนื่อย และได้พักผ่อนเต็มที่ หลังจากที่ทำงานหนักแทบทุกวันไม่ได้หยุดพัก เพราะทิวสนเห็นเธอว่างไม่ได้ เป็นต้องใช้งานเธอตลอดเวลาเพื่อกลั่นแกล้งเธอนั่นเอง ขอบคุณมากนะคะพี่บัว ที่มาช่วยฉันทำงาน ถ้าไม่ได้พี่ช่วย ฉันคงแย่แน่ๆเลย นายหัวบ้านั่นใช้งานฉันอย่างกับทาส จริงสิพี่บัว พี่บัวช่วยพาฉันหนีหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันอยากไปจากที่นี่ หญิงสาวตรงเข้าไปจับมือบัวผัน ส่งสายตาอ้อนวอน เพื่อขอให้บัวผันพาเธอหนี แต่บัวผันเธอไม่อาจทำเช่นนั้นได้ แม้จะอยากช่วยเพียงใดก็ตาม เพราะหากนายหัวรู้เข้า เธอต้องตายแน่ๆ คุณอันคะ พี่บัวอยากช่วยนะคะ แต่พี่บัวช่วยไม่ได้จริงๆ คุณอันอดทนอีกนิดนะคะ รอนายหัวอารมณ์เย็นลง เดี๋ยวก็ใจอ่อนเองละค่ะ เชื่อพี่บัวนะคะคุณดี บัวผันสงสารสาวน้อยจับใจ โผล่เข้าไปกอดร่างเล็กเอาไว้ ลูบไปที่ผมบาง เพื่อปลอบใจ ในขณะที่คนในอ้อมกอด ก็กอดบัวผันไว้แน่น เธอรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันที อย่างน้อยก็มีคนที่เข้าใจถึงความรู้สึกเธอในตอนนี้ เธอไม่ได้อยู่คนเดียว แต่เธอยังมีบัวผันที่คอยห่วงใยเธอตลอดเวลา ทางด้านทิวสนกับสุบิน วันนี้เขาออกไปหาปลาแต่เช้า กว่าจะกลับก็แดดร่มลมตก ได้ปลามามากมาย ไม่ต้องออกไปหาปลาอีกหลายวัน ทิวสนให้อัญชันกับบัวผัน ไปแล่ปลาและตากแห้งเอาไว้ หญิงสาวเธอไม่เคยทำ แต่ก็ได้เรียนรู้จากบัวผันหลายอย่าง เธอเริ่มรู้สึกสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เธอไม่เคยทำมาก่อน อีกสิ่งหนึ่งที่บัวผันสอนให้ คือการบีบนวดคลายปวดเมื่อย ที่นายหัวให้บัวผันสอนให้กับเธอ เพื่อให้หญิงสาวมานวดให้กับเขา คืนนี้ เขาปวดเมื่อยล้ามาทั้งวัน จึงอยากมีคนนวด เขาสั่งให้บัวผัน บอกให้อัญชันมานวดให้ในคืนนี้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาได้ เสียงทุ้มดังลอดออกมา หญิงสาวค่อยๆก้าวเท้าเข้าไปภายในห้อง แล้วเธอก็ต้องผงะกับภาพตรงหน้า เธอรีบยกมือขึ้นมาปิดตาทันที เป็นอะไรของเธอฮะ มาใกล้ๆฉันนี่ ชายหนุ่มตวาดใส่เธอ และจ้องมองด้วยสายตาที่ดุดัน เพื่อหวังจะข่มขู่ให้เธอกลัว ทุกครั้งที่เขาเห็นหน้าอัญชัน มันทำให้เขายิ่งเกิดความแค้นที่มีต่ออนุชาพี่ชายของเธอ ร่างกายกำยำ นั่งพิงหัวเตียงหนานุ่ม มีเพียงผ้าขนหนูพันกายท่อนล่างไว้เท่านั้น วันนี้ฉันเมื่อยไปทั้งตัว เธอช่วยนวดให้ฉันหน่อยนะ ฉันนวดไม่เป็นค่ะ อ้าว แล้วบัวผันไม่ได้สอนเธอนวดหรอกเหรอ นางบัว สอนค่ะ อย่าว่าพี่บัวเลยนะคะ เดี๋ยวฉันนวดให้ค่ะ ก็แค่นั้นแหละ ลีลาอยู่ได้ อ่ะ มาสิ ฉันพร้อมละ ว่าแล้วเขาก็นอนคว่ำหน้า เพื่อให้เธอนวดหลังให้ อัญชันเพิ่งเคยนวดเป็นครั้งแรก แต่เธอก็ทำได้คล่องแคล่ว เพราะได้วิชาจากบัวผัน ที่สอนเธอนวด จนทำให้ชายหนุ่มเคลิบเคลิ้ม โดยบัวผันแอบเพิ่มเคล็ดลับนิดหน่อย โดยที่หญิงสาวเธอไม่รู้ตัว คือวิธีนวดกดจุดสำคัญของผู้ชาย เพื่อให้เขาตื่นตัว เผื่อว่านายหัวของเธอจะหายเครียดลงได้บ้าง ชายหนุ่มพลิกกายกลับ มานอนท่านอนหงาย เพื่อให้อัญชันนวดด้านหน้าต่อ หญิงสาวนวดไปก็เบือนหน้าไปทางอื่น ไม่กล้าหันไปมองเรือนร่างที่แน่นกระชับของชายหนุ่ม ที่หลับตาพริ้มอยู่บนเตียงด้วยความเคลิบเคลิ้ม บนเรือนร่างของผู้ชายจะมีจุดไวต่อความรู้สึก แต่หญิงสาวเธอไม่รู้มาก่อน และในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว คว้าร่างเล็กลงมาไว้ในอ้อมกอด ความเมินเฉยเย็นชาในสายตา ลดน้อยลงกว่าเดิม และมีประกายอันเร่าร้อน ดิบเถื่อน เปล่งออกมาแทนที่ เขาจุมพิตบดเบียดริมฝีปากของเธออย่างบ้าคลั่ง ลิ้นอุ่นร้อน แทรกเข้ามาเกี่ยวตวัดลิ้นนุ่มของเธออย่างอุกอาจ สองมือหนากระวัดรัดเกี่ยว ปั่นป่วนลมไหลไปทั่วเรือนร่างของเธออย่างนุ่มนวล แต่ทว่าร้อนแรง สติของเธอค่อยๆหลุดลอยไปอย่างช้าๆ ร่างกายร้อนวูบวาบ หัวใจเธอเต้นแรง เคลิบเคลิ้มไปกับการกระตุ้นอารมณ์ของเขา ฝ่ามือใหญ่ทาบลงบนเนินอกอันอวบอิ่ม กอบกุม คลึงเคล้นไปอย่างมีเจตนา และแล้วเรือนร่างเปลือยเปล่าของเขา ก็แนบชิดสนิทกับผิวเนื้อนวลของหญิงสาว ชายหนุ่มตั้งท่าขยับความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ โถมเข้าใส่เรือนร่างของเธออย่างเต็มแรง เธอสะดุ้งเฮือก พร้อมกับการล่วงล้ำเข้ามาด้วยอารมณ์อันเร่าร้อนของเขา จังหวะเคลื่อนไหวที่ร่างกายท่อนล่าง กระชั้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ เสียงครวญครางประสานเสียงหอบหายใจดังก้องไปทั่วมุมห้อง มือน้อยๆโอบกระชับร่างใหญ่เอาไว้อย่างลืมตัว เช่นเดียวกับชายหนุ่มที่ลืมความแค้นไปชั่วขณะ เขาได้บรรเลงเพลงรักอย่างเร่าร้อนจนถึงจุดหมายปลายทาง และเขาก็ได้พบว่าผู้หญิงคนนี้ยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขาไม่เคยคิดว่า เธอจะไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน ทำให้เขารู้สึกผิด ที่ใช้เธอเป็นเหยื่อในการแก้แค้นในครั้งนี้ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เขาก็ต้องปล่อยเลยตามเลย เขาทำทีเอื้อมมือจะไปปลอบใจเมื่อเห็นหญิงสาวร้องไห้ ภายใต้ผ้าห่มผืนหนา ที่ห่มกายท่อนล่างเอาไว้ แต่ก็ต้องชักมือกลับ เพราะความหยิ่งทะนงของเขานั่นเอง อัญชันเสียใจมาก ผู้ชายคนแรกของเธอทำไมต้องเป็นนายหัวเถื่อนคนนี้ด้วย เธอเกลียดเขาและจะหาทางหนีไปจากที่นี่ให้ได้ หลังจากวันนั้นอัญชันก็ได้แต่ซึมเศร้าไม่ยอมพูดจา บัวผันเดาออกว่าทั้งคู่ต้องมีอะไรกันแล้วแน่ๆ เพราะเธอเองก็อยากให้เป็นเช่นนั้น นายหัวของเธอจะได้เลิกคิดแค้นอัญชันกับพี่ชายสักที คุณอันคะ ทานข้าวสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย นายหัวกำชับให้พี่บัว ว่าให้คุณอันทานข้าวให้หมด ไม่งั้นพี่บัวโดนดุแน่ๆค่ะ อัญชันหันมามองหน้าบัวผัน ก็ให้สงสาร เธอจะกินข้าวให้หมดก็ได้ แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ว่าบัวผันจะต้องพาเธอหนีไปจากที่นี่ บัวผันรับปากว่าจะช่วย เธอจึงยอมกินข้าวจนหมดจาน แต่พี่บัวขอช่วยทางอ้อมนะคะ คุณก็หาทางหนีไปเองนะคะ ที่เกาะนี้เป็นเกาะร้าง น้อยคนนักที่จะรู้จัก นอกจากคนในพื้นที่ แต่นานๆจะมีคนผ่านมาสักที ถ้ามีโอกาส คุณก็หนีไปได้นะคะ จริงเหรอคะพี่บัว ขอบคุณมากนะคะ อัญชันสวมกอดบัวผันด้วยความดีใจ ที่จะได้มีโอกาสหนีไปจากที่นี่สักที หลังจากที่ตกเป็นทาสนายหัวป่าเถื่อนมาเป็นแรมเดือน ป่านนี้พี่ชายของเธอคงออกตามหาไปทั่วแล้ว หากรู้ว่าถูกทิวสนจับมาทรมาน เขาคงไม่ปล่อยนายหัวคนนี้ไว้แน่ หญิงสาวคิดจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับพี่ชายให้จงได้ เธอจะได้หายแค้นที่เขาทำกับเธอ และแล้วโอกาสที่เธอรอคอยก็มาถึง เมื่อมีเรือชาวประมงลำหนึ่งผ่านมาที่เกาะแห่งนี้ บัวผันเห็นดังนั้นก็ส่งสัญญาณให้อัญชันรู้ ซึ่งขณะนั้นอัญชันเองก็กำลังทำความสะอาดโต๊ะ โดยมีทิวสนนั่งไขว่ห้างอ่านหนังสืออยู่ใกล้ๆ แต่หางตาของเขาเหลือบไปเห็นบัวผันทำไม้ทำมือเหมือนคนใบ้ และต้องสะดุ้งเมื่อถูกนายหัวทักขึ้น เอ็งเป็นอะไรนางบัว ทำท่าชอบกล โรคเก่ากำเริบหรือไงฮะ ไปเอาน้ำชามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ได้ค่ะนายหัว เกือบไปแล้วไหมเรา บัวผันพึมพำเบาๆ เพราะเกือบจะถูกจับได้ ทางด้านอัญชันก็รู้ว่าบัวผันส่งสัญญาณ ก็ขอตัวไปนอน โดยที่ทิวสนไม่ทันสงสัย ในเย็นวันนั้น อัญชันแอบหนีออกจากบ้านพัก มายืนอยู่ที่ริมชายหาด ที่คาดว่าเรือชาวประมงจะมองเห็น เขาจะได้ช่วยเธอ ไม่นานเรือลำเล็กก็แล่นเข้ามาใกล้เกาะดังกล่าว เขาไม่คิดว่าจะเข้ามาที่เกาะ เพียงแค่จะผ่านมาเท่านั้น แต่เมื่อเห็นหญิงสาวโบกมือขอความช่วยเหลือ ไต้กงเรือก็หันหัวเรือเข้ามายังเกาะ ทั้งที่ก็ไม่แน่ใจว่าคนหรือผี เพราะเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว เมื่อเข้าไปใกล้ๆจึงได้รู้ว่าเป็นคน พวกเขาจึงได้ให้หญิงสาวขึ้นเรือออกไปด้วย ในเวลาต่อมา เธอก็ได้กลับขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย และเธอก็ได้กลับไปหาพี่ชาย และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พี่ชายได้ฟัง ยกเว้นเรื่องหนึ่งที่เธอยังไม่ได้เล่า คือเรื่องที่นายหัวข่มเหงน้ำใจเธอนั่นเอง จริงเหรอยายอัน มันใช้แรงงานเธอขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะแต่ก็ช่างมันเถอะ ถือว่าหายกันละกัน นี่ถ้ามันทำอะไรน้องพี่ไปมากกว่านี้พี่จะไปฆ่ามันให้ถึงที่เลย แต่มันไม่ได้ทำอะไรเธอไปมากกว่านี้ใช่ไหม หญิงสาวสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะส่ายหัวเบาๆ และเดินเข้าห้องนอนไป เอาเข้าจริงๆ เธอก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับพี่ชาย เพราะไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะคืนนั้นนายหัวไม่ได้ป้องกันแต่อย่างใด เธอจึงขอเวลาสักพัก ทางด้านนายหัวเมื่อรู้ว่าอัญชันหายตัวไป ก็เค้นถามบัวผันกับสุบิน จนได้รู้ว่าบัวผันเป็นคนช่วยอัญชันหนีไป แต่เขากลับไม่โกรธบัวผันแต่อย่างใด กลับส่งบัวผันและสุบินไปสืบดูว่า หญิงสาวเธอกลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือไม่ สองผัวเมียจึงออกเรือมุ่งขึ้นฝั่งเพื่อสืบเรื่องนี้ จนได้ความว่าเธอถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว ชายหนุ่มจึงได้วางใจ แต่ในทุกๆวันเขาก็เอาแต่เหม่อลอย จากคนที่เจ้าอารมณ์ กลายเป็นคนที่เงียบขรึม เศร้าตลอดเวลา ไม่ร่าเริงเหมือนเดิม บรรยากาศเกาะร้างก็เงียบสงัดเข้าไปอีก สุบินกับบัวผันก็เฝ้าดูเจ้านายอยู่ห่างๆ นางบัว นายหัวของเราเป็นอะไรไปวะแก หมู่นี้ไม่ออกไปหาปลากับฉันเลย เอาแต่ใช้ไม้เขี่ยทรายไปมา เหมือนจะคิดถึงใครสักคนน่ะ นั่นสิพี่สุบิน ฉันว่านายหัวต้องคิดถึงคุณอันแน่ๆเลยแก แกพูดอะไรของแกนางบัว นายหัวเกลียดคุณอันกับคุณอนุชาจะตาย จะมีอะไรกันได้ยังไง แกบ้าไปแล้ว ไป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 กินข้าว บ้าบอนะแก สุบินเอ่ยเสียงแข็ง ก่อนจะดึงแขนเมียรักไปกินข้าวเย็น 2 เดือนต่อมา อนุชาก็ได้รู้ความจริงว่าทิวสนได้ข่มเหงน้ำใจน้องสาวจนเธอตั้งครรภ์ อนุชาตั้งใจว่าจะไปฆ่าทิวสน แต่อัญชันห้ามเอาไว้เพื่อเห็นแก่หลานตาดำๆที่กำลังจะเกิดมา ชายหนุ่มจึงไม่ยุ่งเรื่องนี้อีก ปล่อยให้น้องสาวตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะเธอก็โตพอที่จะตัดสินใจเองได้แล้ว และอีก3 เดือนถัดมา อัญชันก็ตัดสินใจกลับไปที่เกาะแห่งนั้นอีกครั้ง โดยมีอนุชาพี่ชายของเธอไปส่งถึงที่ด้วยความเป็นห่วงน้องสาว และต้องการจะปรับความเข้าใจกับเพื่อนซีด้วย ทิวสนเองก็ไม่ได้ติดใจเรื่องความแค้นมานานแล้ว ตั้งแต่อัญชันหนีไปคราวก่อน แต่ตอนนี้เธอก็ได้มายืนอยู่ตรงหน้าของเขา พร้อมกับท้องที่เริ่มโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาดีใจมากที่ได้รู้ว่าจะได้เป็นพ่อคน มันทำให้ความแค้นทั้งหมด มาลายหายไปสิ้นในที่สุด สองเพื่อนซีสวมกอดกันด้วยความเข้าใจ และหันมารักกันเหมือนเดิม อนุชาจูงมือน้องสาวเข้าไปหาเพื่อนสนิท เพื่อฝากฝังให้ดูแลน้องสาวแทนเขา ฉันฝากน้องสาวฉันด้วยนะ ไอ้ทิว แล้วฉันจะแวะมาหาบ่อยๆ ไม่ต้องห่วงเพื่อน น้องแกก็คือเมียฉันนี่ จะต้องฝากฝังกันทำไมเล่า ไอ้นุ ทุกคนในที่นี้หัวเราะด้วยความยินดี อัญชันเห็นพี่ชายและเพื่อนสนิทกลับมารักกันอีกครั้งก็ดีใจ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ทุกคนจะได้มีความสุขเสียที ไม่ต้องมีความแค้นในใจกันอีก มาเยี่ยมอันบ่อยๆนะคะพี่นุ อีกไม่กี่เดือนอันก็จะคลอดแล้วด้วย พี่นุอยากได้หลานผู้หญิงหรือหลานผู้ชายคะ เฮ้ยยายอัน ต้องถามคุณพ่อนู่น มาถามอะไรพี่ล่ะ พี่ไปก่อนละ ไว้ใกล้คลอดพี่จะมารับนะ ค่ะพี่นุ โชคดีนะคะ จากนั้นอนุชาก็เดินทางกลับ ปล่อยให้น้องสาวอยู่ตามลำพัง กับนายหัวหนุ่มจอมเถื่อน ที่ตอนนี้เขากลายเป็นแมวเชื่องๆตัวหนึ่ง คอยเดินตามอัญชันอยู่ไม่ห่าง คุณอัน กลับมาแล้วเหรอคะ บัวคิดว่าจะไม่ได้เจอคุณอันแล้วซะอีก ดีใจจังเลยค่ะ พี่บัว กลับมาสิคะ ก็ฉันคิดถึงพี่บัวนี่นา ไม่จริงค่ะ คุณอันคิดถึงนายหัวต่างหาก แต่เอ๊ะ ต่อไปนี้คงต้องเรียกคุณอันว่า นายหญิงแล้วนะคะ จริงไหมคะนายหัว บัวผันหันไปพูดกับนายหัวของเธอ ที่ยืนอมยิ้มอยู่ไม่ห่าง ก็แล้วแต่แกเถอะนางบัว ว่าแต่ไอซูบินอ่ะมันหายหัวไปไหนเนี่ย ฉันจะใช้มันเข้าฝั่งไปซื้อของใช้สักหน่อย แกช่วยไปตามมันมาให้ฉันหน่อยสิ ได้ค่ะนายหัว เห็นมันบอกว่าจะเข้าไปในป่า ป่านนี้คงกลับมาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวบัวไปตามให้นะคะ เออ ค่อยๆไปนะ ไม่ต้องรีบ ทิวสนบอกกับบัว ว่าไม่ต้องรีบมา เพราะอยากอยู่กับภรรยาตามลำพังนานๆ บัวเองก็เข้าใจจึงปล่อยให้ทั้งสองอยู่ตามลำพังไปก่อน ทิวสนคอยประคบประหงมอัญชันอยู่ไม่ห่าง ยุงไม่ให้กัด ริ้นไม่ให้ตอม จากคนเถื่อนๆกลายเป็นคนที่อ่อนโยนไปถนัดตา ผมดีใจมากรู้ไหมที่คุณกลับมา ผมคิดว่าจะไม่ได้เจอคุณอีกแล้ว ฉันจะไม่กลับมาได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อหัวใจฉันอยู่ที่นี่ ผมขอโทษกับทุกอย่างที่ผ่านมานะครับ ต่อไปนี้ผมจะดูแลคุณอย่างดี และรักคุณตลอดไป ผมสัญญา ขอบคุณนะคะ ต่อไปนี้เราจะไม่พรากจากกันอีก ฉันสัญญาว่าจะอยู่กับคุณตลอดไป แล้วเธอก็ซบหน้าลงที่ไหล่ของสามี ดื่มด่ำความสุข ความสดชื่น ท่ามกลางเสียงเกลียวคลื่นเบาๆ